หลังจากที่มีพิธีบวงสรวงไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับละครเรื่องมักกะลีที่รักค่ะ นักแสดงค่ะก็เผยถึงความคืบหน้านะคะ หลังจากที่ได้ถ่ายทำกันไปกว่า สิบ ตอนแล้วนะคะ เริ่มที่พระเอกแม็กวีรคณิตเลยค่ะ รับบทแทนคุณบอกว่าตอนนี้ปรับจูนกับนางเอกหลิงหลิงได้มากขึ้น เพราะว่าในเรื่องเนี่ยแทนคุณต้องพูดเยอะ แต่ว่าในขณะที่หลิงหลิงพูดได้เพียงบางคำนะคะ
อ่าเพราะเขาเป็นมักกะลีผล
ใช่ค่ะ แล้วก็ชื่อว่าที่รักด้วยนะคะเวลาออกจากบทที่รักเนี่ยนะคะหลิงหลิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปฟังนักแสดงเขาเมาส์กันค่ะ
ค่ะ
ร้อนที่การอ่ะร้อนร้อนมากเลยแต่ก็สนุกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะชุ่มทุกวัน
ขอให้ขอให้ทุกคนรอจับจับตารอดูการแสดงของเขาครับผมฝีมือการแสดงเขาคาดเดายากมาก ในเรื่องคือผมจะเป็นเป็นคนคอยแก้ปัญหาไงคือคือเขาจะพูดไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องพูดเยอะมากในเรื่องนี้ครับผมก็ก็เลยเลยค่อนข้างต้องเตรียมการบ้านเรื่องแบบว่าเรื่อง dialogue เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คนสอนเองก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
sample หน่อย sample หน่อยขอขอตัวอย่างแบบแทนตัวงอ
อ่า แทนตัวงอแทนไม่ดีแทนเป็นอะไร ฝากละครมักกะลีที่รักด้วยนะคะพวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจถ่ายทำตั้งใจให้ละครเอ่อตัวละครออกมาสนุกดูดีค่ะ
เออ ครับ ครับผมหลิงทำไมหลิงไม่เหมือนในกองทำไมบอกว่าหลิงดูเรียบร้อยอะไม่ได้นะ
ไม่จริงคือปกติหลิงเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าด้วยตัวละครมันสนุกสนานหลิงก็ต้องเพิ่ม
หลิงต้องปล่อย อ๋อ อ๋อ
energy ให้ตัวละคร
ไม่จริงไม่จริงอันนี้ขอค้านอันนี้ขอค้านเลยขอพูดเลยเหอะอันนี้ขอพูดเถอะ
ยังไงยังไงยังไงเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
พักเที่ยง
นี่มือใหม่
พักเที่ยงเดินมาหาผมเค้กกินข้าว นี่เขาหลับอยู่พี่แม็กหลับอยู่เดินมาเตะแม็กตื่น
เออ
จริง
ทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่พี่แม็กนะ
เออแม็กเออที่จริงมันมีระหว่างไอ้ด้วยจริงๆ
มันคือตัวละครไม่ใช่หลิงหลิงหลิงต้องอีแบบ in character ตลอดเวลา
แหมถือไม้สวยเลยนะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เค้กกดอะไรหลิงหลิงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ในกอง
ใช่เราต้องเข้ากองแล้วไปดูเองเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็เล่าถึงบรรยากาศที่ไปถ่ายทำที่กาญจนบุรี
ต้องขอเข้าไปพิสูจน์
ใช
มา
่
ค่ะ
ค่ะ